ในสันติรวมจิตใจเดียว เราก้าวเดินไปหาพระองค์ รักกลมเกลียวในพระเมตตา ก้าวไปหา พระองค์ รวมชุมนุมในรักของพระทรงท่าน เราผูกพันไว้ในศรัทธา
ด้วยพระองค์โปรดชี้มันข้าเดินหน้า ก้าวไปหา พระองค์ เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดา และความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์นักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย ช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาป และนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงจัดเตรียมพระพรที่มิอาจแลเห็นได้ไว้สำหรับผู้ที่รักพระองค์ โปรดหลั่งความรักของพระองค์ในจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อจะได้รักพระองค์ในทุกสิ่งและเหนือทุกสิ่ง เราจะได้รับพระสัญญาซึ่งเป็นยอดปรารถนาด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือประกาศกเอเสเคียล องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า บุตรแห่งมนุษย์เอ๋ย จงบอกเจ้าเมืองไทระว่า พระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ ใจของท่านผยองขึ้นและคิดว่า ข้าเป็นพระเจ้า ข้านั่งบนที่นั่งของพระเจ้าอยู่กลางทะเล แม้ท่านคิดว่าตนฉลาดเหมือนพระเจ้า ท่านก็เป็นเพียงมนุษย์ไม่ใช่พระเจ้า ดูสิ ท่านมีปรีชามากกว่าดาเนียล ไม่มีความลับใดซ่อนไว้จากท่าน ท่านใช้ปรีชาญาณและความเข้าใจ สร้างความร่ำรวย สะสมทองคำและเงิน มาไว้ในคลังสมบัติของท่าน ท่านใช้สติปัญญามากมายในการค้า ทวีทรัพย์สมบัติของท่าน ใจของท่านก็ผยองขึ้น เพราะทรัพย์สมบัติของท่าน พระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงตรัสดังนี้ เพราะท่านคิดว่าตนฉลาดเหมือนพระเจ้า ดีแล้ว เราจะนำคนต่างด้าวที่โหดร้ายกว่าชนชาติใดๆมาต่อสู้กับท่าน เขาทั้งหลายจะชักดาบออกต่อสู้กับปรีชาญาณที่งดงามของท่าน จะทำให้ความรุ่งเรืองของท่านหม่นหมอง เขาทั้งหลายจะโยนท่านลงไปในขุมลึก ท่านจะตายในท้องทะเลเหมือนคนที่ถูกฆ่า และท่านยังจะพูดอีกหรือว่าข้าเป็นพระเจ้า ต่อหน้าคนที่ฆ่าท่าน ท่านเป็นเพียงมนุษย์ไม่ใช่พระเจ้า อยู่ในมือของผู้ที่ฆ่าท่าน ท่านจะตายอย่างไร้เกียรติ โดยมือของคนต่างด้าว เพราะเราได้พูดไว้แล้ว พระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ในวันนี้ ถ้าท่านได้ยินเสียงของพระองค์ ก็อย่าทำใจแข็งเลย
เราพูดว่าเราตั้งใจจะทำลายล้างเขาเสีย เราจะลบชื่อของเขาออกจากความทรงจำของมนุษย์ แต่เรากลัวว่าศัตรูจะเยาะเย้ยเรา เกรงว่าศัตรูจะเข้าใจผิดพูดว่าพวกเรามีชัยชนะเพราะพลังของพวกเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ทรงทำอะไรเลย
ในวันนี้ถ้าท่านได้ยินเสียงของพระองค์ ก็อย่าทำใจแข็งเลย
เป็นไปได้อย่างไร ที่คนเดียวจะขับไล่คนนับพัน หรือคนสองคนจะขับไล่คนนับหมื่น ถ้าไม่ใช่เพราะเราซึ่งเป็นศิลาที่ได้ขายอิสราเอลเสีย เราซึ่งเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้ามอบเขาแก่ศัตรู
ในวันนี้ถ้าท่านได้ยินเสียงของพระองค์ ก็อย่าทำใจแข็งเลย
เชิญยืน
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราแม้ทรงร่ำรวย พระองค์ก็ทรงยอมกลายเป็นคนยากจนเพราะเห็นแก่ท่าน เพื่อท่านจะได้ร่ำรวย เพราะความยากจนของพระองค์
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า เราบอกความจริงแก่แก่ท่านทั้งหลายว่า คนมั่งมีจะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ได้ยาก เราบอกท่านอีกว่า อูฐจะลอดรูเข็ม ยังง่ายกว่าคนมั่งมีเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ เมื่อบรรดาศิษย์ได้ยินเช่นนี้ ต่างรู้สึกประหลาดใจมาก จึงทูลถามว่า แล้วดังนี้ใครเล่าจะรอดพ้นได้ พระเยซูเจ้าทอดพระเนตรบรรดาศิษย์แล้วตรัสว่า สำหรับมนุษย์เป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับพระเจ้าทุกอย่างเป็นไปได้ เปโตรจึงทูลถามว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายสละทุกสิ่ง และติดตามพระองค์แล้วจะได้อะไรบ้าง พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ในโลกใหม่ เมื่อบุตรแห่งมนุษย์จะประทับเหนือพระที่นั่งอันรุ่งโรจน์ ท่านทั้งหลายที่ติดตามเรา ก็จะนั่งบนบัลลังก์ทั้งสิบสองบัลลังก์ เพื่อพิพากษาตระกูลอิสราเอลทั้งสิบสองตระกูลด้วย และผู้ใดที่สละบ้านเรือน พี่น้องชายหญิง บิดามารดา บุตรไร่ บุตรไร่นา เพราะเห็นแก่เรา ก็จะได้รับตอบแทนร้อยเท่า และจะได้รับชีวิตนิรันดรเป็นมรดกด้วย หลายคนที่เป็นคนกลุ่มแรกจะกลับกลายเป็นคนกลุ่มสุดท้าย และกลุ่มสุดท้ายจะกลับกลายเป็นกลุ่มแรก พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
วันนี้พระเยซูเจ้าทรงพูดถึงคนมั่งมี หรือบางทีเราก็คิดถึงความร่ำรวย คนมั่งมีเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ได้ยาก อูฐจะลอดรูเข็มยังง่ายกว่า บางทีเราก็คิดถึงประโยคที่พระเยซูเจ้าพูดแบบนี้ คนมั่งมีเราอาจจะคิดถึงเป็นคนที่ร่ำรวย แต่จริงๆแล้ว อาจจะไม่ใช่หมายถึงคนที่ร่ำรวยที่ ที่หมายถึงในในในประโยคนี้ บางทีเราทุกคนก็เป็นอย่างนั้นด้วยมีลักษณะท่าทีแบบนั้น ที่เรา ปรารถนาอยากจะมั่งมี ปรารถนาอยากจะมีหลายสิ่งหลายอย่าง และนี่เป็นอุปสรรคในการที่จะอยู่ในอาณาจักรสวรรค์ บรรดาศิษย์ก็เลยถามพระเยซูเจ้าว่าและแบบนี้ใครจะ เข้าสวรรค์ได้แต่พระเยซูเจ้าเองก็บอกว่า สำหรับมนุษย์เป็นไปไม่ได้ สำหรับพระเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ มันก็หมายความว่าถ้าคนมั่งมีหรือคนร่ำรวย ถ้าเขาดำเนินชีวิตด้วยตัวของเขาเองและไม่รู้จักพระเจ้า เขาชีวิตของเขาก็จะเหินห่างจากพระ แต่มั่นใจว่าถ้าหากว่าคนมั่งมีหรือคนร่ำรวย ได้รู้จักกับพระเจ้าพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริง รู้จักกับคำสอนของพระองค์ชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไป เปโตร ถามพระเยซูเจ้าข้าพเจ้าสละทุกสิ่งแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เป็นความคิดของ มนุษย์เราที่มีความคิดว่าเมื่อเราได้สละ หลายสิ่งหลายอย่างเพื่อพระเจ้าสละชีวิตเพื่อติดตามพระเจ้าแล้ว เราจะได้อะไรเป็นการตอบแทน แน่นอนสิ่งที่เราจะได้ก็คือว่าเราจะได้อยู่กับพระเจ้าในเมืองสวรรค์ นี่เป็นคำตอบที่พระเยซูเจ้าบอกกับเราทุกคน สิ่งที่เราเรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือว่า เรา อาจจะเป็นคน ที่มีที่มั่งมีหลายสิ่งหลายอย่าง เป็นคนร่ำรวยในหลายสิ่งหลายอย่าง สิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้ก็คือว่าการมั่งมีต่างๆเหล่านั้นมีสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ใช่เพื่อตัวเราเอง และก็ไม่ใช่เพื่อจะได้ทำให้ชีวิตของเราเองนั้นมั่นคงตลอดไป เพราะในความเป็นจริงแล้วเราทุกคนก็ต้อง ถึงเวลาที่ต้องจากโลกนี้ไป ฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เรามีอยู่ก็มีเพื่อเราจะได้ แบ่งปัน มีรู้จะมีเพื่อจะได้ให้และก็เสียสละเพื่อกับผู้อื่นให้กับผู้อื่นต่อไป ขอเราได้เรียนรู้เรื่องราว ที่วันนี้พระเยซูเจ้าสอนเรา เรา จะเข้าสวรรค์ได้ หากเรา ได้รู้จักกับพระเจ้าอย่างแท้จริง และคำสอนของพระนั้นพระองค์ก็จะสอนให้เราได้รู้ว่า อะไรคือสิ่งที่จำเป็นอะไรคือสิ่งที่มีคุณค่าที่แท้จริง ซึ่งที่สุดแล้วมันไม่ใช่เรื่องของทรัพย์สมบัติ ไม่ใช่เรื่องของความมั่งมีหรือการมีมากหรือเป็นความร่ำรวย แต่สิ่งที่มีคุณค่าที่สุด ที่ เราทุกคนควรแสวงหาก็คือ การมีชีวิตใกล้ชิดกับพระและดำเนินชีวิตตามคำสอนของพระองค์ ซึ่งจะนำพาเราทุกคนนั้นเข้าสู่ชีวิตนิรันดร ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปัง ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่น ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้ เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทำเพื่อประโยชน์ของชาวเรา และพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงรับบรรณาการของข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นการแลกเปลี่ยนสูงส่ง ข้าพเจ้าทั้งหลายถวายสิ่งของที่พระองค์ประทานให้นี้ เพื่อสมจะได้รับพระองค์เป็นการตอบแทนด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริง และเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาล เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้น เดชะพระบารมีพระคริสตเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมใจกันเฉลิมฉลองการสิ้นพระชนของพระองค์ท่านด้วยความรัก ประกาศการกลับคืนพระชนมาชีพด้วยความเชื่อมั่น และคอยการเสด็จกลับมาอย่างรุ่งโรจน์ด้วยความหวังอันแน่วแน่ ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดี พร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาล พระศรีรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดิน สาธุการพระเจ้าสูงสุด ขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้า สาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกาย และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลาย จงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์ พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์ และการกลับคืนพระชนมาชีพของพระคริสตเจ้า ขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิต กับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคน ที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้ว ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลก ให้มีความรักสมบูรณ์ เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส พระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์ และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพ ตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน โปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารี พระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวก นักบุญทุกท่าน บุญยราศีนิโคลัส และบุญยราศีชาวไทยทุกองค์ ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์ โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้า ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ พระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนาตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอน ข้าแต่พระบิดา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่แพ้การประจน แต่โปรดช่วยพ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้น โปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ ทรงพระกรุณาให้พ้นบาป และปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่า เรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า โปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสตเจ้า
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระบิดาเจ้าอาศัยศีลศักดิ์สิทธิ์นี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีส่วนร่วมชีวิตกับพระคริสตเจ้าแล้ว ขอกราบวอนพระกรุณา ได้โปรดให้ดำเนินชีวิตละไม้คล้ายกับพระองค์ท่านในโลกนี้ เพื่อจะได้มีส่วนร่วมรับมรดกกับพระองค์ท่านในสวรรค์ด้วยเถิด พระองค์ท่านผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแด่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้ว
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หนังสือเพลงหน้า สองร้อยเจ็ดสิบสอง สองเจ็ดสอง
ให้เราติดตามพระเยซูทุกวัน เพราะพระองค์ทรงนำชีวิตของข้า ให้เรามารับใช้พระองค์ด้วยกัน เพราะพระองค์ทรงยอมตายที่กางเขนเพื่อเรา ให้เรามา รับใช้พระองค์ ให้เราทำตามพระประสงค์ พระเยซูทรงเป็นผู้นำทรงสถิตอยู่ด้วยทุกวัน ให้เราไปประกาศพระนามพระองค์